นี่ดิโอ้โห แป๊บนะครับทางบ้าน แคปก่อน แอค
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Ultra เจ็ดสิบเจ็ด ตัวร้ายของ Server Thailand หรือว่า ไอ ดี ตัวร้ายของน้องฟิลนั่นเองนะครับผมทุกคนผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ขายน้ำมันเลี้ยงสิงโตขับแลมโบนี่แหละครับวัยรุ่นดูไบแล้วในวันนี้ น้องฟิลเขาได้ทำการเติม Ruby กับทางเพจ KORNSUS ของเราไปทั้งหมด เจ็ดพัน Ruby นะครับผมทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าให้ KORNSUS ของเราเนี่ยนะแจ้งเกิดหรือว่าเปิดกาชาไปในคลิปนี้เลยนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้เนี่ยเกมเขาได้ทำการนำตู้กาชาเข้ามาใหม่สองตู้นะหลายคนก็คงจะรู้ดีแต่ว่าในตอนนี้ตู้กาชามัน buff แล้วหรือว่าเพิ่มโอกาสนั่นเองนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็น Ranger ตัวโกงอย่างทางด้านบาวอัศวินฝึกหัดนะหรือว่าจะเป็นทางด้านเกียร์ที่ทำให้เกียร์วิ่งเนี่ยติ๋มไปเลยนะผมทุกคนคือเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยสามชิ้นนี้นะเป็นเกียร์จันทราที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดมาอยู่ในการครอบครองมากที่สุดเลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยนะทัดเทียมกับเกียร์วิ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกียร์ขวานหรือว่าเกียร์อะไรต่างๆในรอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเปิดไปมันจะช่วยทำให้ทีมของคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้หลายเท่าตัวจริงๆนะอ่าแล้วคนที่ไปวิ่งเกียร์วิ่งเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยตก สามสี่ หมื่นบาท ห้าหมื่นบาทเจอเกียร์พวกนี้นะผมทุกคน เจ็ดพัน Ruby ออก สองสาม ชิ้นเนี่ยบอกเลยเกียร์วิ่งแม่งติ๋มไปเลยนะผมทุกคนกลายเป็นเกียร์ที่ไม่คุ้มค่าไปเลยนะแต่ว่าในวันนี้ ผมก็จะมาทำการแจ้งเกิดให้กับเขานะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะ บริหาร Ruby ด้วยการเปิดกาชา Ranger ทั้งหมดสองครั้งแล้วก็เปิดกาชาตู้เกียร์อีก หกพันสี่ร้อย Ruby นะเพราะไอเดียของเขาเนี่ยนะได้ทำการเปิดเกียร์ไปแล้วสามครั้งนะครับผมทุกคนทำให้เราเนี่ยเหลือหกร้อย Ruby เราจะเอาไปลงตู้ Ranger ละกันนะในคลิปนี้ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับผมทุกคนผมใส่ก่อนเลยละกันเปิด เปิด เปิด อุ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยคลิปนี้เปิดอย่างคึกคักพอเจอผลลัพธ์ของกาชาเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยนะครับผมทุกคนอย่างเจือนแต่ว่าการเปิดกาชาในรอบแรกของผมเนี่ยนะแทบจะทุกครั้งทุกคลิปเนี่ยมันมักจะโดนตลอดอยู่แล้วนะครับผมทุกคนไม่งั้นในคลิปผมจะจบไวเกินไปเปิด เปิด โอ้โหบ๊อบแชมเปี้ยนโอ้บาวเทพประยุทธ์เอาและ Mega Machine นะผมทุกคน ก็ เรียบร้อยนะกลืนน้ำลายเลยนะครับผมทุกคนโอ้โห hand นี้ ก็บอกเลยนะครับผมทุกคนว่ากาชาตู้นี้เนี่ยหลายคนเปิดได้ในงบประมาณ สี่พันห้าร้อย Ruby นะครับผมทุกคนแล้วหลายคนที่เปิดได้ในงบ สามร้อย Ruby หรือว่าห้าการ์ดสิบการ์ดอย่าเพิ่งแอคครับเดี๋ยวรอดูผมเปิดเกียร์ก่อนเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเขาเหลือ Ruby ไว้ หกพันสี่ร้อย Ruby เพื่อที่จะ run เกียร์โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการ run เกียร์แบบรัวๆเลยละกันนะผมทุกคนให้มันรู้เลยว่าไอ้ KORNSUS เนี่ยมันไม่ติ๋มมันเอาจริงนะผมทุกคนเปิด เปิด เปิดอุ้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนคือรอบซ้อมรอบนี้รอบซ้อมแต่ว่าผมเนี่ยนะลังเลมากเลยนะคือในตอนนี้เนี่ยมันมีแต่เกียร์ดีๆเข้ามาว่ะตู้ buff ก็ดีตู้ไม่ buff แม่งก็ของโคตรดีเลยนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย หูผมแม่งอยากได้เกียร์อาวุธแปดดาวมากเลยอ่ะคือมันเป็นเกียร์ที่ให้ทั้งการโจมตีโดนแน่นอนลดระยะเวลาในการสร้าง Ranger และยังให้พลังชีวิตอีกอ่ะโอ้โหมันฮิวตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านเกียร์ชิ้นนี้นะมันมัน โอ พี มากจริงๆนะผมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการเปิดกาชาตู้ไม่ buff เดี๋ยวผมต้องขอทำการสอดส่อง ไอ ดี ของน้องฟิลก่อนเลยละกันนะอ่ะถ้าเกิดได้เกียร์โอ้โห ถ้าได้มาใส่ให้บาวมายากลนะผมบอกเลยแม่งอย่างสุดนะผมทุกคนสำหรับทางด้านเกียร์อาวุธในรอบนี้นะสำหรับเกียร์แปดดาวผมขอก่อนเลยละกันใส่ก่อนเลย หกพันสองร้อย Ruby ผมขอขวานก่อนสักประมาณสองอันนะกำลังดีเลยนะครับผมทุกคนแล้วส่วนเกียร์ช่องกลางเนี่ยเอามาสักอันสองอันเนี่ยผมถือว่าผมไม่น่าจะโลภไปนะในการเปิดกาชาในวันนี้เปิด เปิด เปิดเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยให้ก่อนมันกรีดหน่อยคือในตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเรายังไม่เห็นวี่แววแม้กระทั่งเกียร์ เจ็ดดาวของรอบนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมทุกคนคือต้องยอมรับนะว่าเกียร์รอบนี้มันดีมากจริงๆแต่ว่ามันคงอาจจะต้องมีข้อเสียบ้างแหละตรงที่ว่าเกียร์มันออกยากหรือว่าเกมลืมเอาเกียร์ใส่ตู้ไปหรือเปล่าอ่าในตอนนี้เราหลุดมาแล้วนะสำหรับทางด้านเกียร์หกดาวหนึ่งชิ้นโล่รัศมีจันทรามันทำให้เราได้รู้นะว่าเกมนี่นะเอาเกียร์จันทราใส่เข้าไปในตู้แล้วโอเคทีนี้ไอ้กอนก็มีความหวังละเปิด เปิด อุ้ยมาหน่อยหกดาวมันติ๋มไปแล้วผมทุกคนระดับนี้ต้องแปดดาวเท่านั้นแล้วแหละอ่ะโอเคครับผมทุกคนเราต้องลุยต่อนะสำหรับทางด้าน ไอ ดี ของคุณฟิลวัยรุ่นเลี้ยงสิงโตวันนี้ผมจะรันดีกับเขาโอเคโอ้โหโดนว่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดกาชาตู้นี้เนี่ยใครที่มี ruby น้อยๆอย่าได้เฉียดมาโดนนะครับผมทุกคนคือผมอยากให้มีขั้นต่ำใน สามพัน ruby แล้วสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้เนี่ยทางเพจKORNSUSของเราให้บริการเรื่องนั้นนะแล้วสำหรับใครที่จะซื้อหรือว่าอยากขาย ไอ ดี เนี่ยตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมก็ให้บริการเรื่องนั้นเหมือนกันนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้เพจผมคนติดตามอีกแค่ห้าร้อยคนได้มั้งห้าร้อยกว่าคนเนี่ยเพจผมก็มียอดติดตามครบ หนึ่งแสนแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมโคตรเทพที่ผมจะจัดไว้ฉลองครบรอบ หนึ่งแสน คนนะอ่าแล้วผมก็ขอทำการลุยต่อเลยละกันนะผมทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment แล้วกันเปิด เปิด เปิด เอ้ย อ๋อ ก็ ก็แอคอะครับ ก็ก็พอตัวนะ ผมว่าไอ้กรมันก็พอตัวนะ แต่แอคนานไปหน่อยแค่นั้นแหละ ก็ตอนนี้ผลลัพธ์ของเราคือได้รับเกียร์แปดดาวมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ โคตร โอ พี โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอทำการใส่ต่อเลยละกัน ตอนนี้แบบยิ้มแล้วนะผมทุกคนเล่นลื่นๆ โอเค ก็ได้รับเกียร์จันทราหกดาวมาอีกหนึ่งอันนะ ผมแนะนำนะว่าให้เอาไปใส่ให้พวก Ranger ตัวติ่มๆ Ranger พวก พี ร้อยอะไรพวกนี้นะผมทุกคน คือเกียร์หกดาวมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะในยุคนี้ ยุคนี้มันขั้นต่ำต้องแปดดาวแล้วแหละ เฮ้ย หน้าตามันแปลกๆปะ คือไออันเนี้ยมันเป็นเข็มขัดของลีโอนาร์ดใช่ไหม แล้วเนี้ยประกายเข็มขัดประกายรัศมีจันทรา โอ้โห แม่งมันเหมือนคล้ายๆเอาเข็มขัดมาย้อมสีเลยว่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมทุกคน แต่ได้แปดดาวมามันก็โอเคแหละ เปิด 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 มาหน่อย มาหน่อย อ่า ตอนนี้เราได้รับเกียร์แปดดาวมาแล้วทั้งหมดสองชิ้นนะครับผมทุกคนเรายังเหลือ ruby อีก สี่พันสองร้อย ruby ผมบอกเลยว่าลื่นๆนะในคลิปนี้ โอเคไปกันต่อ โอ้โหโดนว่ะ อ่าไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราต้องการเกียร์อาวุธของรอบนี้เท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วในกล่องเลือกอาวุธเนี่ยผมก็เอ้ยกล่องเลือกเกียร์กล่องสุดท้ายเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นอาวุธแปดดาวอยู่ดีนะเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ยาวๆจริงๆนะครับผมทุกคนแล้วทุกคนใช้เนี่ยมันจบมันเป็นเกียร์ตัวจบนะคือรอเปลี่ยนอีกทีตอนเกียร์เก้าดาวมาทีเดียวเลยนะครับผมทุกคนคือเกียร์มันโหดมากจริงๆโอเคโอ้โหตอนแรกแม่งไม่น่าชมว่าลื่นๆเลยพอเวลาที่ผมชมวงการเกมทีไรนะวงการเกมแม่งเล่นงานไอ้กอนอย่างหนักตลอดเลยอ่าต้องอย่างนี้อย่างน้อยชิ้นนี้มันก็โจมตีโดนแน่นอนแล้ววะอ่าโอเคผมทุกคนถือว่าโก้นะเกียร์ชิ้นนี้แล้วก็ไปกันต่อเลยละกันนะผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเกียร์ที่ผมคิดว่าดีออกมาแล้วสองชิ้นนะสำหรับทางด้านเกียร์จันทรานะอ่าแล้วเกียร์ชิ้นชิ้นอื่นเนี่ยพวกเลโอนาร์ดอะไรเงี้ยผมถือว่าเป็นของแถมไปละกันนะผมทุกคนเปิด เปิด เปิดเฮ้ย มาหน่อยแปดดาวมาต่อหน่อยอ่าก็ตอนนี้เหลือ สองพันแปดร้อย ruby นะคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการ run ต่อรัวๆเลย มันต้องอย่างนี้ดิ คุยกันได้คุยกันรู้เรื่องหน่อยเกียร์แปดดาวมาทั้งหมดประมาณสามชิ้นแล้วนะครับผมทุกคนโอเค ก็ไปต่อเอาให้สุดนะผมทุกคนในคลิปนี้คือมันแปลกอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเกียร์อาวุธแปดดาวชิ้นนี้เนี่ยมันเหมือนว่าทำให้เราเปิดได้ในกล่องการันตีอย่างเดียวเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่เปิดได้แล้ว drop ในตู้นี้เนี่ยอย่าลืมไปคอมเมนต์ตามเอ่อโพสต์เพจผมละกันนะไปโพสต์แอคไว้หน่อยนะผมอยากเห็นว่ามันมีจริงหรือเปล่านะครับผมทุกคนคือผมยังไม่เห็นใครเปิดได้ในตู้กาชาเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นตู้ไม่ buff หรือว่าตู้ buff ก็ก็ไม่เห็นไม่เห็นใครได้เหมือนกันเอาโอเคผมทุกคนเราขอ สองพัน ruby นี้ เราไปใส่ตู้ buff ละกันนะผมทุกคนเผื่อดีเผื่อเกิด โอเค เปิด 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 โอ้โห คลิปนี้ ก็ยังไม่ได้เกียร์อาวุธแปดดาวเลยว่ะ หรือว่ามันไม่ทำออกมาวะ โอเค ผมกลัวว่ามัน เออ นี่ดิ โอ้โหแป๊บนะครับทางบ้าน แคปก่อน แอค โอเคครับ ผมแอคก่อนนะผมทุกคน ก็เมื่อกี้นี้หลังจากที่ผมได้แคปไปนะครับผมทุกคนผมไม่รู้ตัวเลยนะว่าโปรแกรมอัดคลิปของผมเนี่ยนะมันได้หลุดไปแล้วนะครับผมทุกคนคือผมเปิดต่อผมแม่งคุยคนเดียวตลอดเลยนะแล้วในตอนนี้ก็เหลือ ruby เพียงแค่ สี่ร้อย ruby แต่ว่าที่หายไปในคลิปนะผมทุกคนคือเกลือหมดเลย แต่ว่า สี่ร้อย ruby นี้ผมหวังว่าเกียร์แปดดาวอาวุธจะหลุดให้เรานะเปิด เปิด เอาหน่อยเปิด โอ้โห เรียบร้อย กระสุนนัดสุดท้ายในรังเพลิง ถ้านัดนี้ไม่ได้ เราคงต้องเจอกันในกล่องการันตีแล้วแหละ ไป ใส่สุดนะผมทุกคน เปิด เปิด โอเคครับสำหรับใครที่จะจัด เจ็ดพัน ruby ก็ดูเองละกันนะผมทุกคนคือเกียร์เจ็ดดาวไอคาถาเวทสถิตจันทราเนี่ย ชิ้นนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีมากเว้ย แล้วมันออกบ่อยมาก ผมพูดแค่นี้ คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เกียร์แปดดาวเนี่ย ไม่ต้องเสียใจนะ เกียร์เจ็ดดาวอย่างเฟี้ยวอ่ะ ออกให้เราบ่อยเหมือนกันนะผมทุกคนในตอนนี้โอ้โห ไอดีของเขามีเกียร์แปดดาว เยอะมากๆ โอเค คือเขาก็มีเกียร์ดีๆอยู่แล้วแหละในตอนนี้นะ แล้วก็ได้เกียร์ที่สามารถลดแร่ได้เนี่ยมาเสริมอีกถึงสองชิ้นเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้เราต้องมาซัดกันในกล่องการันตีแล้ว บอกเลยเจอกัน ผมขอทำใจก่อน กล่องนี้เนี่ยมีมูลค่า สามพัน ruby หรือถ้าตีเป็นเงินเนี่ยตกประมาณ หกพัน กว่าบาท มาซัดกันหน่อย เปิดวูบพุ่ง ไม่ใช่แบบนี้ดิ ผลลัพธ์ไม่เป็นมิตรเลย โอเคครับ การเปิดกาชาครั้งต่อไปของเรา สาม สอง หนึ่ง กล่องกระโดดอีกที ดึงดึงนี้ดึงดึงเออ เปิดวูบปุ้ง เฮ้ย ไม่ผ่านมาตรฐานนะครับผมทุกคน โอเค ส่วนกล่องเลือกเกียร์เนี่ยนะ ผมเองก็อยากจะเลือกเกียร์ชิ้นนี้ให้กับเขามากๆเลยนะครับผมทุกคน เพราะว่าเราเอาไปใส่ให้กับทางด้านบาวมายากลเนี่ย Ranger เขา โอ พี จริง คือมันลด cooldown และบาวมายากลของเขาเนี่ยนะ มันแบบมันแรงนะผมทุกคน แล้วมันก็อึดด้วยนะ ทำให้เขาเนี่ยนะ สามารถเรียก Ranger ได้ไวขึ้น แล้วก็จ่าย skill โดนแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบซิกแซกก็โดนอยู่ดีนะผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ผลประกอบการก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมทุกคน